มันจริงๆคือก็คือไม่ใหญ่นะครับก็จัดเป็นแบบธรรมดาเป็นแบบธรรมดาเพียงแต่ว่า เราเชิญทุกคนอยากให้ทุกคนมาเพราะว่าแฟนคลับคือคนสำคัญของเราแต่ว่ามามันก็จะเป็นแบบเพื่อเพื่อทุกอย่างมันจะได้แบบสบายๆก็จะ
ใช่
ใส่ดีแล้วนะ
จัดแบบ
เอาไปพักก่อน
เป็น feel แบบให้ เบิ่งคอนเสิร์ต
จ้ะ
อาจจะได้ในส่วนของการ เสื้อมาแฟนคลับมาทุกคนก็มาด้วยความฮักแล้วก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน มีสิ่งใดที่มันบกพร่องก็คงสิแบบเตรียมใจมาอภัยให้กัน แล้วก็จริง ๆ คือเชื่อว่าทุกคนอยากมาเห็นอยากมาร่วม ครับ ครับพ่อ
ค่ะ
พ่อเชิญพ่อนำนะครับ
ไปนำกันเด้อค่ะพ่อ
เจ๊ป้องถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ
อ๋อ
ถ่ายถ่ายบ่อยเฮียเฮียไม่ได้ถ่าย
พ่อพ่อให้ได้
แม่ถ่ายรูปเป็นนะแม่ถ่ายรูปสวย
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เอาเอาไปแกล้งเราเลยนะ
ครับผมนี่แหละก็เลย ก็เลยแบบเมื่อวานนี้เราก็ประชุมกันเนาะ ประชุมกันเรียบร้อยโอ้พี่น้องบ่ต้องบ่ต้องเขินบ่ต้องกังวลว่ามาแล้วสิไปอยู่จั่งใดสิอยากอาย
ชมแล้วก็ตื่นเต้น
อืมสิอยากอายสิบ่มีหมู่สิอิหยังเนี่ย คือเราตัดความรู้สึกนั้นออกไปเลย แล้วก็มา
อารมณ์อารมณ์ feel ถ้าใครถ้าใครได้ไปคอนเสิร์ตเดอะมอลล์บางกะปิบรรยากาศภายในงานวันนั้นก็กว้างและใหญ่เท่ากับเดอะมอลล์เลยค่ะ
คอนเสิร์ต สิบ่ให้ผู้ใดรู้สึกเขินเลยครับ เพราะว่าเราสิเป็นแบบ feel เป็นคอนเสิร์ต นั่งเบิ่งพิธีการ
ใช่แล้วก็จะมีพี่ๆ staff คอยแนะนำแล้วก็คอยอ่า คอย
ดูแลทุกคน
อันนี้ช่วยจาน
ใช่ดูแลทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้
ช่วยจาน
อาร์ตเอาอาร์ตเอาการ์ดมาให้แม่ไป เอาไว้โต๊ะบ่ ให้เราไป
เอาไปเอาไปมาพี่ก็ได้น้องอาร์ตน้องอาร์ตงานเขาไปเอามามาพี่ก็ได้
เพราะว่าหลายคนเนี่ยสิบอกว่าโอ๊ยบ่ได้การ์ดอยากอายไป คือเรามีการ์ดที่หน้างานครับ รับการ์ดก็เหมือนการ์ดก็เหมือนบัตรคอนเสิร์ตเลย
ใช่ เหมือนบัตรเหมือนเหมือนบัตรเข้างานค่ะ
เอ่อ feel ของความรู้สึกก็คือเป็นเหมือนบัตรคอนเสิร์ตอันนี้เวลามันกระชั้นชิดแล้วเราไม่สามารถที่จะไปแจกการ์ดได้ก็สิมาแจก ได้มาให้แม่ๆพี่ๆหรือญาติพี่น้องที่ที่เดินทางไปได้สะดวก แล้วก็มามาไกลอยู่ใกล้กันใช่ไหมครับ
เพื่อนตำส่งยังไง
ไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้นบางคนแบบเขาจะถือ
เออตำปูปลาร้ามาส่ง
อันนั้นเก่าๆว่างานเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
เอาพริกแห้งคือเอาเด้อ
อืมแล้วก็
เป็นบะหมี่
โอ้ย
น่าอร่อยน่าอร่อย
หอมมาก
อืม
หอม
หิวเขา
หิวเขา แกงหน่อไม้ มา แม่คะ
เดี๋ยวโรงแรมเสร็จเดี๋ยวเชิญแม่
เนาะ
เชิญ
ไป
ไปเออ
นะคะแม่
ไปอยู่ไปอยู่ด้วยกันสักสอง
จะไปที่นั่น จำไว้นะแม่ป้องนะ
แม่ป้องไหม
ไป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 
แม่ป้องไหม
ไทย
นอน
ไทย
ไปนอนสักสองคืนไป
แม่ป้องไหมไทย
แม่ก็ทำทำหมู่บ้านขายเหมือน
เที่ยวสารคาม
หมู่บ้าน
กัน
เอ้าเหรอคะ
โครงการภูมิทรัพย์หลาย
ภูมิทรัพย์ชัยภูมิ
หลายสาขาอยู่หลาย